สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นภัส Family นะคะ บ้านแห่งความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพลูกนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้นะคะ ครูองุ่นก็ อยากจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใส่แมสเนาะนะคะ ไม่ทราบว่ามองเห็นครูองุ่นชัดหรือเปล่านะคะ เพิ่นว่ามันก็ไฟครูองุ่นก็ไม่ได้จัดไฟนะคะ ไม่ได้มีไฟช่วยก็เลยอาจจะดูมืดไปนิดนึงเนาะ แต่ทีนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเอาสาระกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะใส่แมส คือตอนนี้ที่เราจะรู้กันอยู่ว่าโคโรนาไวรัสนี่เป็นอะไรที่ ถือว่าแบบ บางทีเราก็กลัวเนาะ เราก็กลัวกันนะคะ ครูองุ่นก็กลัวนะคะ แต่ทีเนี้ยเรากลัวเราก็อย่าตื่นตระหนกตกใจนะคะ เราต้องแบบพยายาม คือเราหาวิธีป้องกันกันดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูองุ่นจะมาเล่าให้ฟังว่าการที่เราใส่แมสเนี่ยเราจะใส่ยังไงให้ปลอดภัยนะคะ แล้วเราจะป้องกันไวรัสยังไงบ้าง ป้องกันเชื้อโรคเอาอย่างนี้ละกันนะคะ ถึงแม้เอาอย่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าโคโรนาไวรัสเนี่ยจะไม่ระบาดในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวครูปรับกล้องนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ ถึงแม้เจ้าไวรัสโคโรนาไวรัสเนี่ยจะไม่ระบาดในไทย แต่ถ้าเราเป็นคนที่ แบบรู้จักป้องกันตัวเอง รู้จักป้องกันลูกเรานะคะ โอ้โหนะคะ กล้องครูองุ่นตั้งไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะคะ ครูขอปรับ อ๋อ เริ่มดีขึ้นนะคะ เมื่อกี้มันตกเนาะ นะคะ คือถ้าเราป้องกันตัวเองได้นะคะ หรือเราสอนลูกเราให้รู้จักป้องกันตัวเองนะคะ ถ้าเราทำแบบนั้นได้ ลูกเราก็จะได้มีพฤติกรรมที่ติดตัวไป แล้วตัวเราก็จะได้ปรับพฤติกรรมอะไรของเราที่บางทีเราก็ไม่รู้สึกตัวหรอก แต่เผอิญการทำแบบนั้นมันอาจจะทำให้เราเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยเราไม่ได้เคยจะมีโรคติดเชื้ออะไรที่มันแย่ๆรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราถือซะว่าครั้งเนี้ยการที่โคโรนาไวรัสมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ เป็นการเตรียมตัวเบื้องต้นนะคะสำหรับคนไทยด้วยในการป้องกันไม่ให้ตัวเองติดเชื้อในอนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูเหมือนจะมาเล่าให้ฟังว่าของอะไรที่เราต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราต้องเตรียมครูเหมือนคิดว่าเราต้องเตรียมพวก ทิชชู่นะคะ ทิชชู่เปียก หรือถ้าเรามีห้องน้ำคือเราไม่ได้พาลูกไปไหนไกล หรือมันมีห้องน้ำสะดวก การล้างมือแล้วก็ใช้สบู่อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ บอกได้เลยว่าดีที่สุด ล้างมือแล้วก็ใช้สบู่นะคะ นั้นดีที่สุด แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่มีจริงๆ เราใช้ทิชชู่เปียกแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นครูหมุนก็จะใช้เวลา อย่างเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่นเราจะใส่หน้ากากใช่ไหมคะ แต่เผอิญเราจะใส่แมสแต่เราไม่สามารถที่จะไปหาพื้นที่ไปล้างมือได้ แล้วเราต้องเปลี่ยนหน้ากากชิ้นใหม่หรืออะไรเงี้ยนะคะ ครูหมุนก็จะใช้ทิชชู่เปียกเงี้ยนะคะ มา เช็ดมือนะคะครูองุ่นก็เช็ดมือไปส่วนจะเช็ดยังไงนั้นก็คือเราก็เช็ดให้ละเอียดแล้วกันนะคะเช็ดให้ละเอียดนะคะทุกส่วนของมือของเรานะคะเช็ดมือนะคะเช็ดมือให้เรียบร้อยเสร็จแล้วแต่ครูองุ่นย้ำก่อนนะถ้าเรามีห้องน้ำนะคะเราไปห้องน้ำแบบล้างมือล้างสบู่นั้นจะดีที่สุดนะคะแล้วเราก็ค่อยเปิดเอา แมสมาหน้ากากนะคะ ทีนี้อันนี้ครูองุ่นเปิดมาแล้วนะคะเปิดหน้ากากมาแล้วก็หน้ากากอนามัยเราอย่าลืมอ่านดูก่อนนะคะ ตอนนี้มันเป็นอะไรที่มันขาดตลาดบางทีหน้ากากอนามัยแบบนี้มันไม่ได้แพ็คมาในห่อที่เป็นแพ็กเกจที่เรามี คำอ้างอิงอะไรเหลืออะไรต่างๆรายละเอียดเล่าเราบอกว่าหน้ากากนี้เป็นยังไงอะไรยังไงป้องกันได้ไหมใช่ไหมคะมันไม่มีใช่ไหมคะบางทีมันแพ็คอยู่ในถุงพลาสติกอะค่ะครูหุ่นเห็นเยอะเลยในร้านขายยานะคะแต่ไม่ว่าจะไงก็ตามถ้าสมมุติเราหาไม่ได้จริงๆเราก็ใช้แบบนั้นไปก่อนก็ได้นะคะแต่ทีเนี้ยเวลาเราจะใช้อะเราก็ยังไงเรารักษาความสะอาดตรงข้างในหน่อยคืออย่างของครูวันนี้มันเป็นสีเขียวใช่ไหมคะตัวที่เป็นสีเขียวเนี่ยค่ะให้เอาออกข้างนอกนะคะแต่ ส่วนที่เป็นด้านแบบเขียวอ่อนๆเนี่ยค่ะออกจะแบบขาวๆอ่ะให้อยู่ข้างในนะคะเพราะฉะนั้นเราตั้งท่าของเราไว้ก่อนพอเราดึงออกมาแล้วเราตั้งท่าของเราก่อนว่าโอเคเราจะใส่นะมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วทีเนี้ย มีครูหุ่นจะเล่าให้ฟังว่า สามีของครูหุ่นนะคะไปขึ้นเครื่องบินแล้วเขาก็เล่าให้ครูหุ่นฟังบอกว่ารู้ไหมว่ามีคนใส่หน้ากากนะคือใส่ผิดรู้ไหมคะทุกคนใส่ผิดไงคือหมุนโครงแบบเนี้ยนะครูหุ่นจะให้ดูนะให้ดูอย่างนี้นะแล้วเอาโครงเหล็กอะค่ะคือความจริงอะมันจะต้องเป็นโครงเหล็กที่อยู่ข้างมันต้องเป็นโครงเหล็กเนี้ยอยู่ที่จมูกสันจมูกข้างบนของเรานะคะคือเวลาเราวางอย่างนี้นะคะสังเกตอาจารย์ครูหมุนจับนะคะครูหมุนจับนะครูหมุนจะจับแค่ริมๆแบบนี้นะทุกคนอย่าแบบ ปาดปุ๊บจับอย่างนี้ใหญ่ๆเพราะว่าครูหมุนบอกว่าเราต้องรักษาความสะอาดฝั่งตรงสีขาวที่เราจะใส่ปิดตรงปากกับจมูกของเราไว้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราอย่าลืมตราบใดที่ครูหมุนบอกว่าให้ล้างมือโดยใช้น้ำสบู่นะหรือเอาใช้ทิชชู่เปียกแบบนี้ก็ได้เช็ดมือก่อนที่เราจะมาหยิบแมสหยิบหน้ากากแล้วก็มาสวมใส่มันก็จริงนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะเราก็ไม่แน่ใจว่ามือเราสะอาดที่สุดหรือเปล่าเราพยายามให้รักษาความสะอาดด้วยการที่เราจับอะไรจับริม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 ไว้นะคะ เวลานักศึกษาพยาบาลเราก็จะบอกเลยนักศึกษาพยาบาลก็ต้องจับริมๆแบบเนี้ยก็จะไม่จับข้างในเป็นเด็ดขาดนะคะเสร็จแล้วไอ้โครงเหล็กเนี่ยค่ะโครงเหล็กตัวเนี้ยที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะต้องแนบเข้าจมูกของเราแล้วเราต้องกดตัวนี้ให้เข้ากับรูปหน้าของเราใช่ไหมคะ แต่มีคนใส่ผิดคือเจ้าโครงเหล็กตัวเนี้ยไปอยู่ด้านล่างนะคะไปอยู่ด้านล่างแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะคะซึ่งถ้ามันไปอยู่ด้านล่างแบบนั้นนะคะแล้วเราใส่ไปอย่างเงี้ยแทนที่เราจะได้ปรับตรงดั้งของเรารูดให้มันพอดีกับหน้าของเราเงี้ยเราก็ปรับไม่ได้ใช่ไหมคะแถมตัวเนี้ยตัวที่กรองเนี่ยคือเราลองหมุนนะถ้าเรามีของเราเองนะคะตอนนี้นะทุกคนดูนะถ้าเราเอาโครงเหล็กตรงเนี้ยมาอยู่ข้างบนนะ มันจะเป็นไอตัวที่เป็นซ้อนๆเนี่ยค่ะตรงเป็นซ้อนๆชั้นๆเนี่ยมันจะลูดลงมันจะลูดลงคล้ายๆกับว่าถ้าสมมุติว่ามีใครไอจามคือแมสตัวนี้เราเอาไว้ป้องกันคือการไอการจามพูดง่ายคือ air drop อะค่ะก็คือแบบไอเขาบอกว่าการที่คนไข้ป่วยแล้วเขาไอมาแล้วมันมีเสมหะเนี่ยค่ะที่มันจะเป็นหยดน้ำเล็กๆที่เราบางทีเราก็มองไม่เห็นเนี่ยค่ะมันจะกระเด็นเข้ามาหาเราซึ่งถ้าเราใส่แมสแบบเนี้ยมันจะเกาะอยู่กับตัวนี้ซึ่งไอ้แผ่นสีเขียวเนี่ยมันจะมีเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นพลาสติกซึ่งมันจะป้องกันน้ำได้มันป้องกันน้ำคือมันจะทำให้ น้ำเสมหะนั้นนะคะไม่ทะลุเข้าไปหาตัวเราไม่ทะลุเข้าไปหาซึ่งการที่เราจะป้องกันไวรัสได้เนี่ยตัวที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องป้องกันเจ้าเชื้อโรคไวรัสเข้าปากกับเข้าจมูกอันนี้คือเป็นทางเข้าที่แบบสำคัญเลยคือปากกับจมูกอีกทางเข้าอีกอันนึงก็คือพวกเยื่อบุตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเวลาเราไปกดลิฟต์สมมุติเราเข้าลิฟต์เนาะแล้วเรากดลิฟต์เราใช้นิ้วมือเรากดจิ้ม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 ชั้นนู้นชั้นนี้แล้วเราไม่รู้ว่าใครแต่ละคนเนี่ยเข้ามากดจิ้มจิ้มไม่รู้แต่ชั้นไหนแต่ไหนเนี่ยทั้งวันทั้งคืนแบบเนี้ยมาเยอะแยะแค่ไหนแล้วมันมีเชื้อโรคอะไรบ้างอยู่ที่ลิฟต์นะคะเราไม่รู้เสร็จแล้วพอเราสมมติเราไปกดปุ๊บแล้วทีเนี้ย เพอมีเชื้อโรคติดมาจากมือในมือของเราแล้วทีเนี้ยพอเราเดินไปไหนเราคันตายิ่งทุกวันนี้เป็น PM 2.5 ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะคันตามากเลยเราก็จะขยี้ตาละค่ะทีนี้ขยี้ขยี้ขยี้ตาตัวเองเนี้ย เป็นไงคะทุกคนเชื้อโรคอาจจะเข้าไปทางเยื่อบุตาด้วยก็ได้นะคะอย่าลืมว่าโคโรนาไวรัสหรือเอาไม่ต้องโคโรนาไวรัสก็ได้ทุกคนไข้หวัดใหญ่ฟลู A หรือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นี่แหละหรือโรคอะไรโรคติดเชื้ออะไรโรคไข้หวัดธรรมดาหรืออะไรก็ตามมันออกมาคือติดกันจากสารคัดหลั่งนะคะสารคัดหลั่งคืออะไรสารคัดหลั่งพวกเราคิดถึงแต่น้ำมูกน้ำลายใช่ไหมคะแต่เราอย่าลืมนะว่ามันมีอย่างอื่นที่คำว่าสารคัดหลั่งคือสิ่งที่ออกมาจากตัวคนไข้ไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็ตามที่ออกมาจากคนไข้อันนั้นน่ะเสี่ยงต่อการมีเชื้อแบคทีเรียออกมาด้วยแล้วทีนี้พวกขี้ตาน้ำตาหรืออะไรพวกนี้มันก็มีออกจะเสี่ยงออกมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะเราต้องระวังทุกอย่างแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนไข้คนป่วยเขาจะมีขยี้ตาไหมเรื่องเขาจะไม่แปะกดลิฟต์ไหมแล้วมันจะเราไปกดลิฟต์แล้วมันจะโดนเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเราก็ระวังด้วยนะคะทีนี้เวลาเราใส่แมสใช่ไหมครูหมุนบอกว่าถ้าเราใส่ที่ถูกเนี่ย ตรงสีเขียวๆเนี่ยมันจะลู่ลงก็คือเวลาไอจามมากระเด็นมาโดนหน้ากากปุ๊บแล้วมันก็จะแบบว่ามันจะไม่รองรับคือมันจะคล้ายๆมันจะไหลออกเพราะว่ามันไม่หาเรานะคะแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรานะคะเสียงครูหงุ่นชัดไหมคะทุกคน ถ้าฟังครูหงุ่นทันเสียงชัดนะคะกดหัวใจรัวๆให้ครูหงุ่นทีบอกครูหงุ่นทีว่าเสียงชัดดีนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่ผิดด้านใช่ไหมเราเอาโครงเนี่ยมาอยู่ข้างล่างแล้วนะคะโครงเหล็กมาอยู่ข้างล่างแล้วเราใส่ด้านนี้ผิดด้านเราจะเห็นว่าชั้นตัวเนี้ยมันเหมือนจานรองมันเหมือนถาดอะไรมันเปิดเป็นหลุมให้เราเลยมันเปิดเป็นหลุมเลยอะค่ะแล้วเวลาเขาไอจามมานะคะมันก็จะมาตกอยู่ตามหลุมต่างๆตรงเนี้ยตามชั้นตรงเนี้ย มันก็จะค้างอยู่นานขึ้นกลายเป็นว่าแมสของเราเนี่ยนะคะด้านนอกเนี่ยเป็นที่กรองเชื้อโรคเป็นที่รองรับเชื้อโรคแล้วก็ดักจับเชื้อโรคแบบว่าอยู่นิ่งตรงเนี้ยค่ะนะคะเห็นไหมมันจะเป็นร่องเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนถ้าทุกคนมีแมสอยู่ลองเปิดดูนะว่ามันจะไม่ลู่ลงอ่ะมันจะเป็นเหมือนจุด เป็นแอ่งพวกนี้เป็นเหมือนแอ่งรองรับเชื้อโรคนะคะ เวลาเราใส่เงี้ยโอเคล่ะเราใส่อย่างเงี้ยถ้าสมมุติเราใส่แบบเนี้ยนะแล้วตรงเนี้ยมันก็ไม่มีโครงเหล็กให้เรารูดให้ตึงเพราะนั้นมันจะมีช่องตรงเนี้ยใช่ไหมคะที่มันจะแบบว่าเชื้อโรคโดนเข้ามาได้นะคะ ประเด็นหนึ่งนะแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือเวลาเราถอดหน้ากากแล้วบางทีบางคนอ่ะคือเก็บหน้ากากไว้ใช้อีกเพราะว่ามันหาซื้อยากใช่ไหมคะบางคนก็อาจจะเอาไปตากแดดก่อนเพราะว่าเมืองไทยเราเมืองร้อนใช่ไหมแล้วหน้ากากเนี่ยคือถ้ามันอยู่ตากแดดบางทีเชื้อโรคมันก็อาจจะตายได้ถ้าเราข้ามไปวันนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ เชื้อโรคมันอาจจะตายแล้วหยิบมาใช้ใหม่ได้แล้วก็ใช้ครั้งที่2ก็ใช้ทิชชู่รองใช้ทิชชู่รองข้างในก่อนแล้วก็ใส่มันก็จะได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะคือกรองเชื้อโรคได้มากขึ้นโอเคแบบนั้นเราใช้ได้แต่อย่าลืมว่าพอเราใส่แบบนี้แล้วมันดักไงคะมันกรองเชื้อโรคไงคะมันก็เลยทำให้มันเชื้อโรคมันเยอะเกินไปกลายเป็นแมสตัวนี้เชื้อโรคเยอะเกินไปแล้วก็อย่างที่2คือเสี่ยงจากเชื้อโรคมาหล่นตามไอ้ช่องที่เรานี่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโอเคนะคะทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นหันมาค่ะทุกคนหันมาให้ถูกทิศก็คือว่าใช้ เนี่ยนะคะ ใช้ โครงเหล็กเนี่ยขึ้นข้างบนเนาะใช้โครงเหล็กขึ้นข้างบนนะคะแล้วก็ใส่ไปนะคะ อย่าลืมนะจับโครงเหมือนจับริมๆนะคะแล้วก็ดันตรงสันจมูกเนี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ ให้มันหน้าไปกับหน้าของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมส่วนหนึ่งก็คือเราอย่าดึงรูดอันนี้ปิดคางเราด้วยนะคะเพื่อให้คางของเราเนี่ยนะคะ สะอาดไปด้วยปลอดเชื้อไปด้วยนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็พยายามดึงตรงนี้ให้มันขึ้นมาถ้าเราใส่แว่นตานะคะให้หน้ากากนี้มันรองอยู่ใต้แว่นตาของเราแว่นตาเราก็อยู่แบบนี้เนาะนะคะ แล้วก็อย่าให้มันรูดลงแบบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะแบบนี้นะ ถูกละไม่มีอะไรแล้วครูมันก็ใส่อย่างนี้อันนี้ก็จะเราจะเห็นว่ามันคุมเลยนะ คุมตรงประมาณคอเลยนะคะตรงนี้เลยนะ ครูหมุนให้เอียงให้ข้างๆจะให้เห็นรอยนะคะแบบนี้นะ แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ครูหมุนจะบอกพวกเราก็คือว่าไอ้สายตัวนี้ค่ะสายตัวนี้ คือมันจะยืดเร็วมากถ้ามันยืดแล้วมันใส่แล้วมันไม่ตึงมันไม่รัดแบบนี้แล้วมันหล่นตุ๊บๆลงมาไอ้หน้ากากแมสของเราหล่นลงมาเนี่ย เราก็อาจจะต้องได้เราต้องเปลี่ยนใหม่อะนะคะเพราะว่าถ้ามันรูดลงมามันตกลงมามันก็ไม่โอเคแล้วค่ะนะคะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าหน้ากากเด็กอะค่ะหน้ากากของลูกเราอะ บางทีมันไม่มีไซส์ที่มันขนาดพอดีบางทีลูกเราตัวเล็กหน้าเล็กแต่หน้ากากมันใหญ่กว่าแล้ว พอมาใส่อย่างเงี้ยปรากฏว่ามันใหญ่กว่าหน้าลูกเรามันก็หล่นลงมาแบบเนี้ยนะคะถ้าหากว่ามันเป็นงั้นแล้วเราก็หาอันที่ไซส์ขนาดพอดีลูกไม่ได้ก็สายนี้ก็อาจจะต้องมัดให้มันตึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราก็ดูไปเนาะแต่ทีนี้วิธีเก็บนะคะวิธีเก็บมาสนะคะสุดท้ายแล้วนะ เราก็จับตรงคล้องเนี่ยค่ะถอดออกมานะคะถอดออกมาอย่างนี้แล้วบางคนนะถอดออกมาแล้วนะ หยิบเลยปึ้ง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 มา หยิบรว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 บใส่กระเป๋า แล้วเรารู้ไหมว่าอันเนี้ยเราใส่ป้องกันเชื้อโรคที่แบบเผื่อมีใครไอจามแล้วมันกระเด็นมาโดนละคือมันกระเด็นมาหาเราเราไม่ให้มันเข้าปากเข้าจมูกเราใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างที่ครูหุ่นบอกว่าเชื้อโรคอ่ะเข้าปากเข้าจมูกเราแล้วเราสูดเข้าไปอันเนี้ยจะเป็นทางเข้าเชื้อโรคที่แบบเต็มๆเลยอ่ะเราทำให้เราคือมันได้เชื้อจำนวนเยอะด้วยมันจะทำให้เราป่วยด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราให้เราสมมุติว่านะคะ ตรงเนี้ยผิวด้านนอกตรงเนี้ยมีพวกเชื้อโรคที่มันมีคนไอคนจามกระเด็นมาหาเราอยู่หรืออาจจะมีพวกโคโรนาไวรัสก็ได้อยู่ตรงเนี้ยริมเนี้ยเต็มเลยเพราะฉะนั้นนะคะเราให้ระวังถอดออกปุ๊บนะคะถอดออกปุ๊บเนี้ยก็ ถ้าเราใช้มาทั้งวันแล้วมันคุ้มค่าแล้วแหละอันเนี้ยเราก็ทิ้งไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะถือแบบนี้ทิ้งแบบนี้ก็เลยก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรายังเพิ่งใช้มันยังไม่เท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องเก็บให้ดีนะคะเราต้องแบบคือเราต้องพับอะค่ะถ้าต้องเก็บจริงคือข้างในครูหงุ่นบอกว่าให้รักษาความสะอาดไว้ใช่ไหมคะด้านนอกคือมีเชื้อโรคเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องพับนะคะ พับนะคะ พับแบบไหนนะคะเราก็ให้พับแบบไม่เอาปิดเอาเชื้อโรคไว้นะคะปิดเอาเชื้อโรคแล้วก็จับแบบนี้ค่ะแบบริมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องหาถุงนะคะหาถุงมาใส่ หาถุงที่แบบสะอาดนะคะมาใส่ไว้นะคะแล้วเวลาเปิดหยิบออกมาใช้ก็หยิบออกมาแบบนี้แล้วค่อยคลี่ออกมาปุ๊บแบบนี้ ให้อันนี้มันอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมแล้วค่อยใส่แบบนี้ นะคะ แบบนี้ เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมว่านะคะ สำลี ทิชชู่เปียกตัวนี้สำคัญนะคะทุกคนซื้อเก็บไว้ด้วยเลยก็ได้แล้วก็อย่าลืมเช็ดมือก่อนแล้วก็หลังใส่หน้ากากทุกครั้งเพราะว่ามือเราไม่รู้ว่าเราไปจับอะไรมาหรือมีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็หน้ากากอันนี้ที่ใช้เราก็ต้องระวังด้วยแบบอย่าไปแปะแปะไอ้ตรงข้างหน้านี้มันมากนะถ้าเราไปแปะมากเชื้อโรคเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อโรคเราไปสัมผัสมันมาเกาะอยู่ตรงหน้ากากของเราหรือเปล่า มันอาจจะมีเชื้อโรคอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราไปจับแปะมันมากแล้วเราไปกินอะไรหรือไปทำอะไรเราเนี่ยมันเราก็คือปนเปื้อนเชื้อโรคไปด้วยเราก็เสี่ยงต่อเราติดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะครูองุ่นก็หวังว่าทุกคนนะคะพอจะ นำไปปรับใช้ได้บ้างนะคะ ขอบคุณมากนะคะ5ท่านเข้ามาพอฟังรู้เรื่องไหมคะสงสัยอะไรไหมเอ่ย พี่กุ้งน้อยสู้ๆ <laughs> พี่กุ้งน้อยสู้ๆสวัสดีค่ะ อ๋อครูองุ่นถามหน่อยว่าใครอยู่ที่ไหนกันบ้างถามถึงเรื่องของการหาซื้อหน้ากากอนามัยหน่อยค่ะ ไม่ทราบว่าทุกคน หาซื้อได้ไหมซื้อกันที่ไหนบ้างนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ที่กรุงเทพนี่คือ วิกฤตหนักๆเลยคือไม่มีขายแล้วค่ะนะคะไม่ค่อยมีแล้วขนาดหน้ากากแบบอย่างเงี้ยนะคะสีเขียวที่ครูหมดใส่เนี่ยยังหายากเลยอะค่ะนะคะ ไม่รู้ว่าท่านเป็นหรือเปล่าคะเจอเหมือนปัญหาเหมือนครูหมุนหรือเปล่า ถ้าเราใช้ไม่ได้คือถ้าเราแบบอันนี้นะแบบเราหาซื้อไม่ค่อยได้คือเราก็ใส่เราต้องคีปใช่ไหมคะแล้วทีนี้ถ้าเราใส่ไปนานๆเนี้ยไอ้ตัวกรองอะค่ะคือหน้ากากของเรามันจะมีอยู่เหมือน3ชั้นชั้นสีเขียวข้างนอกตัวเนี้ยนะคะมันจะเป็นเหมือนที่ครูมันบอกมันเหมือนพลาสติกกันน้ำไม่ให้แบบใครไอจามที่มันเป็นน้ำมันจะซึมเข้าไปข้างในหาเราใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีอีกชั้นหนึ่งชั้นที่อยู่ตรงกลางอ่ะมันจะเป็นตัวกรอง แล้วตัวกรองนี้ทุกคนให้คิดถึงเหมือนผ้า ที่มันมีตะข่าย นะคะแล้วตะข่ายไอ้ตัวกรองในเนี้ยในหน้ากากอันเนี้ยนะคะมันจะความละเอียดของเขาอะค่ะจะประมาณสัก 0.3 ไมครอน นะคะแล้วทีเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเชื้อโรคอันไหนที่เล็กกว่า 0.3 มันอาจจะเล็ดลอดเข้ามานะคะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ โคโรนาไวรัสเขาบอกว่ามันจะมาจากแพร่เชื้อได้จากการที่มีคนไอจามแล้วก็มาหาเรามันจะมากับพวกเสมหะใช่ไหมคะเสมหะหรือน้ำลายอะไรก็ตามที่มันกระเด็นมาหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นขนาดอนุภาคมันจะใหญ่กว่า 0.3 ไมครอนนี้แน่นอน หน้ากากตัวนี้เลยป้องกันได้ แต่ทีนี้ถ้าถามถึง PM 2.5 ได้ไหมคะแบบนี้นะคะ PM 2.5 นี่คือมัน อันนี้หน้ากากอันนี้คงเส้นใยเนี้ยมันคือขนาด 3 ไมครอนนะคะมันคือ 3 ไมครอนนะคะแต่ทีนี้ถ้า PM 2.5 เนี่ยก็คือมันจะมีขนาดอนุภาพเล็กกว่า 2.5 หรือขนาดใหญ่ที่สุดของเขาก็อาจจะเป็น 2.5 นะคะแต่ขนาดของตาข่ายรูตาข่ายตัวนี้จะประมาณ 3 ไมครอนเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะใหญ่กว่านะคะคือพูดง่ายๆคือรูมันใหญ่กว่าเจ้าไอ PM 2.5 มันก็เลยทำให้ฝุ่น PM 2.5 อาจจะเล็ดลอดเข้าไปได้ นะคะ พูดง่ายๆคือหน้ากากตัวนี้จะไม่ได้ป้องกัน PM 2.5 ได้ 90-98% เลยอาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ครูหมุนก็ไม่เพราะว่าเราใช้ทิชชู่ช่วยได้นะคะทิชชู่หาทิชชู่ที่มันละเอียดละเอียดหน่อย ไม่ใช่ทิชชู่ไม่ใช่ทิชชู่แบบอย่างเงี้ยค่ะนี้มันก็อาจจะแบบว่ามันอาจจะเหนียวเหนียวเนาะ มันอาจจะแบบ มันอาจจะมีฝุ่นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้ทิชชู่ที่มันเป็นทิชชู่ที่มันละเอียดละเอียดนะคะที่มันนิ่มๆอะค่ะเพราะว่าเราจะต้องเอาทิชชู่มาสอดใส่ในนี้ ใส่ทิชชู่2ชั้นนะคะลองเข้าไปเลยเราพับให้มันดีๆให้มันขนาดพอเหมาะกับหน้ากากของเราพับให้มันเป็น2ชั้นนะคะ2ชั้นถ้าใครอยากได้แบบคุณภาพดีกว่านั้นก็ใช้3ชั้น4ชั้นก็ว่าไปนะคะแต่ยิ่งหลายชั้นมากเรายิ่งหายใจไม่ออกนะแต่อย่างขั้นต่ำก็คือ2ชั้นเนาะพอเราใส่เข้าไปในนี้แล้วนะแล้วเราก็เอามาสวมใส่หน้าเราอย่างนี้นะคะ มันจะดียังไงนะคะมันจะดีตรงที่ การใส่ทิชชู่เนี้ยสำหรับผู้หญิงนะคะ สำหรับผู้หญิงเราเวลาเราแต่งหน้าเราทาครีมใช่ไหมคะครีมรองพื้นแล้วเสร็จแล้วเราก็ทาลิปสติก แล้วบางทีเราก็ทาปัดแก้ม นะคะ อะไรต่างๆนานาใช่ไหมคะเยอะแยะแล้วทีนี้พอเราใส่หน้ากากเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ เป็นไงคะถอดออกมาตัวข้างในเนี่ยมีทั้งสีลิปสติกทั้งครีมรองพื้นทั้งแป้งทาหน้าทั้ง blush on สารพัดเกิดไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ทิชชู่รองก่อนนะคะมันก็จะช่วยทำให้หน้ากากของเรามันไม่เปื้อนมากอะค่ะมันไม่เปื้อนมันก็จะไปเปื้อนที่ทิชชู่แทนแล้วพอเราถอดออกแล้วถ้าเราแบบยังใช้ไม่นานแล้วเราจะใช้ซ้ำเราก็เอาทิชชู่แผ่นใหม่อะคิดออกใช่ไหมคะเอาทิชชู่แผ่นใหม่รองอีก2ชั้นแล้วมาประกบใหม่แล้วก็สวมใส่ใหม่มันก็จะดีอะค่ะครูเหมือนว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการลองทิชชู่มันดีตรงไหนนะคะ มันดีตรงที่ แต่อย่าลืมนะคะว่าหาทิชชู่ที่มันไม่ค่อยมีฝุ่นเนาะที่แบบไม่ใช่สะบัดแล้วฝุ่นกระจายอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะคะ เราจะได้ฝุ่นจากทิชชู่ไปแทนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ทิชชู่เนี่ยครูเหมือนว่ามันดีตรงที่เวลาถ้าเราใส่ทิชชู่แล้วเราคุยกับเพื่อนปกติถ้าเราคุยกับเพื่อนมากๆอย่างเงี้ยน้ำลายเรามันก็จะออกมาใช่ไหมคะแมสเราก็จะเปียก พอแมสเราเปียกมันทำให้คุณสมบัติการกรองของแมสของเราเนี่ยของหน้ากากของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปค่ะทุกคนนะคะ มันเสื่อมเร็วกว่าปกตินะคะ ถ้าใส่แมสเราก็อย่าพูดเยอะ ถ้าใส่แมสแบบครูองุ่นเนี่ยเราก็พูดกับทุกคนอย่างเงี้ย อันเนี้ยเปียกแน่นะคะอันนี้ไม่โอนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องพูดเยอะอย่างเงี้ยนะคะเราก็เอาทิชชู่รองก่อน รองข้างในตรงนี้นะคะรองข้างในตรงนี้ข้างในเลยนะสองชั้นที่ครูองุ่นบอกนะคะ แล้วถ้าเราจะพูดในงานในอะไร มันก็อย่างน้อยว่าเวลาเราพูดออกมาแล้ว มันก็ถูกทิชชู่ มันทำให้แมสเรามันไม่เปียก แมสเราก็จะได้ไม่เสื่อมประสิทธิภาพในการกรองเร็วนะคะ โอเคนะคะ ครูองุ่นก็หวังว่านี้น่าจะเป็นเคล็ดลับนะคะ จากการใช้จริงของครูองุ่นด้วยนะคะ จากที่ครูองุ่นเป็นพยาบาลนะคะ ครูองุ่นใช้จริงบนวอร์ดด้วยนะคะ แล้วก็มาแชร์ทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามฟังครูองุ่นนะคะ ดึกดื่นมากแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ครั้งหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่กุ้งน้อยสู้ๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมถ้างั้นวันนี้ครูองุ่นขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ